สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีอีกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเกม Epic Treasure เนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่มาให้เราทำกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็หวังว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดพลาดร้ายแรงเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วอีกนะครับผม แต่จากที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีไอเทมอะไรที่ดูผิดแปลกไปกว่าปกตินะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม ล็อกอินรายวันนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีตัวละครตัวใหม่เพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกถังเบียร์แล้วก็ไอเทมเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เพราะยังไงมันก็เป็นของฟรีอยู่แล้วเนาะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมรายสัปดาห์กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีกิจกรรมไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับ เป็นกิจกรรม Shop Diamond เนาะหรือว่าร้านค้าเพชรนั่นเองนะครับ สำหรับรอบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อของในร้านค้านะครับ เพื่อทำกิจกรรมสะสมใช้จ่ายเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นเหรียญสปินสีม่วงแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วเนาะหรือถ้าใครนะครับอยากจะลองวัดดวงเนี่ยก็สามารถซื้อไอเทมกล่องสุ่มหินวิญญาณได้นะครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ เพราะเราเนี่ยจะมีโอกาสได้รับหินวิญญาณสูงสุดแค่ สองร้อย ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาตัวละครระดับ ห้า ดาวไปย่อยเนี่ยยังได้เยอะกว่ามาสุ่มอีกนะครับผม แถม หนึ่ง กล่องเนี่ยราคาก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เพชรเลยนะครับ เอาไปซื้อสปิน แปด ชิ้นเนี่ยยังดูคุ้มกว่าอีกนะครับผม โอเค ไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรม Accumulate Diamond Event นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้จ่ายนะครับผม และกิจกรรมในรอบนี้นะครับ ถ้าเราใช้จ่ายเพชรเนี่ยจนครบจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชร เราก็จะได้รับตัวละครลูฟี่นิวเวอร์มาฟรีๆหนึ่งตัวเลยนะครับ และสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมต้องจัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเพชรเพียงพอสำหรับทำกิจกรรมอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าผู้เล่นคนไหนนะครับมีเพชรไม่เพียงพอเนี่ยก็สามารถผ่านกิจกรรมนี้ไปก่อนก็ได้เนาะรอกิจกรรมมันวนมาใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วเราค่อยทำก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม One Piece Box Set นั่นเองเนาะหรือก็คือกิจกรรมเจ้าปัญหานะครับ เพราะว่าเวลาที่มันมีระบบอะไรผิดพลาดเนี่ย ก็มักจะเกิดจากร้านค้านี้แทบตลอดเลยนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะปกตินะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีไอเทมอะไรหวือหวาจนเกินไปเนาะ และถ้าจะถามผมว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีไอเทมอะไรที่น่าดึงดูดใจให้เราเสียเพชรบ้างนะครับ ผมก็บอกเลยว่าไม่มีเลยนะครับผม <laughs> ผมลองเลื่อนดูไอเทมต่างๆแล้วเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยราคาก็สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ของที่เราได้มาเนี่ยมันกลับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอาเพชรไปทำกิจกรรมอื่นๆจะดูดีกว่าอีกนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับก็คือกิจกรรม Blacksmith Event นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะอัปเกรดอุปกรณ์ก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็มีกิจกรรมสะสมใช้จ่ายอยู่พอดีเลยนะครับผมโอเคสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกกิจกรรมพื้นฐานประจำสัปดาห์เลยเนาะนั่นก็คือกิจกรรมสุ่มกาชาถังเบียร์สุ่มกาชาแก้วเบียร์แล้วก็กิจกรรมหมุนวงล้อสปินนะครับก็เป็นกิจกรรมที่มีให้เราทำทุกสัปดาห์อยู่แล้วเนาะซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่ามีไอเทมแถมมาเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีอีเวนต์พิเศษอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กิจกรรมไฮไลท์ประจำสัปดาห์เลยนะครับนั่นก็คือกิจกรรม Recruit Event นะครับผมซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับแต่นะครับผม <laughs> แต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมาสามสัปดาห์ติดๆกันแล้วนะครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือตัวละครสังกัดอินแล้วก็สังกัดไซโคเนี่ยเราต้องใช้ถึงอย่างละห้าตัวละครเลยนะครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยสมัยเกมเปิดแรกๆเนี่ยก็จะใช้แค่อย่างละสองตัวละครเท่านั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็นอย่างละห้าตัวละครเลยต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปก่อนก็ได้นะครับผมก็คิดว่าสัปดาห์นี้ผมก็น่าจะทำไม่ทันเหมือนกันนะครับผมเหมือนทีมงานเขาจัดกิจกรรมมาแบบไม่อยากจะให้เราทำสำเร็จนะครับ <laughs> โอเคนะครับไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรม Shop Hero Soul นะครับหรือว่ากิจกรรมร้านค้าหินวิญญาณนั่นเองเนาะ ซึ่งในรอบนี้นะครับก็ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเจ้าหุ่นทหารระดับสิบดาวมาให้เราแลกซื้อกันถึงสามตัวละครเลยนะครับก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราน่าจะสามารถแลกซื้อได้อย่างละสองครั้งนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเราก็น่าจะได้ทหารสิบดาวมาประมาณหกตัวเลยนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากมีตัวละครหุ่นทหารสิบดาวแล้วเนี่ยมันก็ยังมีระดับหกดาวแล้วก็ระดับเก้าดาวมาให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีไอเทมถังเบียร์ด้วยนะครับซึ่งเจ้าไอเทมถังเบียร์เนี่ยก็จะใช้หินวิญญาณประมาณสองร้อยห้าสิบชิ้นต่อหนึ่งถังเนาะถ้าใครนะครับผมมีไอเทมหินวิญญาณเยอะๆเนี่ยก็สามารถแลกถังเบียร์เก็บเอาไว้ใช้ในกิจกรรมในสัปดาห์ต่อๆไปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม Shop Four Leaf Clover เนาะก็จะเป็นร้านค้าดอกไม้สี่แฉกนะครับสำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับก็มีไอเทมให้เราเลือกซื้อหลายอย่างเลยนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยอย่างแรกที่เราควรจะแลกเก็บเอาไว้นะครับนั่นก็คือไอเทมถังเบียร์นั่นเองเนาะซึ่งเราเนี่ยสามารถแลกได้สูงสุดแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับสองครั้งเนี่ยก็จะได้ถังเบียร์มาประมาณสิบถังนะครับผมส่วนไอเทมอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะได้เป็นไอเทมอะไรเนาะถ้าอยากจะลุ้นนะครับผมอุปกรณ์ระดับสีแดงเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อไปแลกสุ่มกันได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะเก็บสะสมจิ๊กซอว์นะครับเอาไว้รอตัวละครใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็สามารถซื้อเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับผม โอเคไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม Shop Pirate Letter เนาะก็จะเป็นกิจกรรมร้านค้าโจรสลัดนะครับสำหรับร้านค้านี้ก็มีไอเทมให้เราเลือกซื้อเยอะแยะเลยนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็แนะนำว่าเลือกซื้อเป็นกล่องทหารระดับหกดาวทหารระดับเก้าดาวแล้วก็ทหารระดับสิบดาวดีกว่านะครับผมเพราะว่าพวกเจ้าไอเทมหุ่นทหารพวกเนี้ยในอนาคตเนี่ยเราต้องใช้เป็นจำนวนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแลกเก็บเอาไว้ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับหรือว่าเราจะแลกเป็นตั๋ว arena เพื่อเอาไปทำกิจกรรมต่างๆก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะหรือว่าใครจะเอามาแลกเป็นถังเบียร์ก็ได้นะครับแต่ว่าราคามันก็สูงหน่อยเนาะเพราะว่าใช้ไอเทมในการแลกประมาณสามร้อยชิ้นเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม What Magellan เนาะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมขอผ่านเลยละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเก่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมเจ้าปัญหาด้วยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับไปดูกันที่กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรม Wanted นะครับผมซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่ามีของแถมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้าใครเนี่ยอยากจะปั้นตัวละครไหนเนี่ยก็สามารถไปสุ่มหามาใช้งานกันได้เลยนะครับถ้าเราสุ่มได้ตัวละครตามที่มันระบุในกิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครฟรีมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็เหมือนกิจกรรมหนึ่งแถมหนึ่งนะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ โอเคต่อไปเราไปดูกันที่กิจกรรมสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม One Piece Holiday นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมแตกต่างจากรอบก่อนๆก็น่าจะเป็นแค่ไอเทมที่เอาไว้ใช้แลกอย่างเดียวนะครับใครอยากได้อะไรเนี่ยก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสรุปภาพรวมเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็คิดว่าสบายๆนะครับสามารถแลกไอเทมเก็บเอาไว้รอใช้ในกิจกรรมสัปดาห์ต่อๆไปได้เลยนะครับเพราะผมคิดว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยน่าจะมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามานะและถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะเป็นคิวของตัวละคร Humming Book นะครับผมแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยก็ไม่ได้อัปเดตตามเซิร์ฟเวอร์เวียดนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาดตัวละครเบอร์เจสเนี่ยที่เราคิดว่าน่าจะเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับเปิดมาสองเดือนกว่าแล้วเราก็ยังไม่เห็นตัวละครเบอร์เจสเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนจะจบคลิปเนี่ย เดี๋ยวเราไปจัดโค้ดใหม่กันสักสองโค้ดก่อนละกันนะครับผม ก็สามารถพิมพ์ได้ตามภาพที่เห็นด้านบนนี้เลยนะครับ โค้ดแรกเนี่ยจะเป็นโค้ดที่เขียนว่า Discord Epic นะครับผม ก็จะมีเพชร ห้าร้อย ถังเบียร์ สิบ ถัง แล้วก็แก้วเบียร์ ยี่สิบ แก้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ด Stay Home นะครับผม ก็จะมีเพชรอีก ห้าร้อย นะครับ พร้อมกับไอเทมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าใครสะดวกพิมพ์ก็พิมพ์เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถ Copy ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เอาไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำรายละเอียดกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียว คอมเมนต์ด้วยความสุภาพก็พอ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ